มนุษย์ล่องหนไปเปอร์มันพร้อมที่จะพุ่งเข้าโจมตีคุณทุกเมื่อโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว
เฮ้ยตัวตลกเหรอ
มึงเห็นปะ
เหมือนเห็นนะว่าเป็นตัวตลกอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
FC เหรอวะ
โอ้ถ่ายรูปอีกหนึ่งสองสาม
ฮะพร้อมนะ เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน Dark Web วันนี้เตยมาเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อมนุษย์ล่องหนได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่ามนุษย์ล่องหนที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อมนุษย์ล่องหนจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปไปได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีมนุษย์ล่องหนเว้ย
ฮะ
มนุษย์ล่องหนในที่หายตัวได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
น่าจะใช่นะ
โอ้โหอย่างงี้ก็น่ากลัวดิ
ก็น่ากลัวไง
คือเรามองไม่เห็นเลยใช่
เออ
งั้นกูลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันปีศาจร้ายที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ย จริงด้วยไม่เห็นก็แปลว่าไม่ใช่ว่าไม่มี
ก็น่ากลัวดิหนักกว่าผีก็ดีอย่างเงี้ย
งั้นก็ไปดูแล้วกันมีตัวอะไรบ้างตัวแรกเนี่ย มนุษย์ล่องหนแอนดูอ่ะโหดูดิ
มีแต่เสื้อ
คือตัวใสเลยอ่ะ
อืม
ใช่มีแต่เสื้อ ตัวที่สองมนุษย์ล่องหนไปเปอร์ โหดูดิ
อันนี้มีแต่แว่น
ถูกปะเนาะแต่แบบตัวคือใสเลยอ่ะ
เออ อืม
ตัวที่สามมนุษย์ล่องหนแอนเจล่าโอ้โห
โหอันนี้เห็นเป็นโครงเลยอ่ะ
ดูดิ ตัวสุดท้ายมนุษย์ล่องหนไบตันว่ะ
อันนี้ก็ตัวใสเหมือนกัน
ก็คือมนุษย์ล่องหนหมดอ่ะแล้วมึงสนใจตัวไหนอ่ะโหน่ากลัวนะมนุษย์ล่องหนนะ
อืม กูสนใจตัวที่สองว่ะ
ไปเปอร์นะ
อืม
ที่มีแต่แว่นนะ
มันก็คิดดูดิถ้าสมมติว่าถอดแว่นนะก็หาไม่เจอแล้วไง
ก็คือหายตัวเลยอ่ะ
อืม
มันก็เอาไอ้นี่แล้วกันมนุษย์ล่องหนไปเปอร์มันพร้อมที่จะพุ่งเข้าโจมตีคุณทุกเมื่อ โดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว
เฮ้ย
เฮ้ย โดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเหรอวะ
อย่างนี้มันก็พุ่งเข้ามาเหมือนผีได้เลยไง
ก็ใช่ไงแล้วมันมาเราก็ไม่รู้ด้วย
อืม
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อมนุษย์ล่องหนไปเปอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่งมนุษย์ล่องหนไปเปอร์มาที่บ้านเราภายใน2 ชั่วโมงข้างหน้า งั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยมึงว่ามนุษย์ล่องหนมันจะมายังวะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วมันจะมายังไงอ่ะถ้ามันเข้ามาอะไรอย่างนี้เราก็ไม่เห็นนะดิ
ก็ไม่รู้นะถ้ามันใส่เสื้อก็อาจจะเห็น
อ๋อเหรอ
แล้วยังไงอ่ะตอนนี้มันส่งอีเมลมายังอาจจะได้รู้
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูดูไว้ก่อน เฮ้ยมันส่งมาแล้วว่ะตอนนี้มนุษย์ล่องหนอยู่หน้าบ้านแล้ว
ก็ออกไปดีเร็ว
ลองออกไปดูดิ เฮ้ยไอ้เตย
ๆอะไรวะ
นั่นใครวะ
เฮ้ย เฮ้ยตัวตลกเหรอ
มึงเห็นปะ
เหมือนเห็นนะว่าเป็นตัวตลกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดประตูรั้วเข้ามาแล้วว่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ เฮ้ย
อะไรของมันวะ
มันมายืนด้อมๆมองๆทำอะไรวะ
ไม่ใช่มนุษย์ล่องหนหรอ
ไม่ใช่มึงดูดิตัวตลกชัด
เราไม่ได้สั่งซื้อตัวตลกนะ
ๆก็ไม่รู้อ่ะลองออกไปถามมันดีไหมว่ามันมาทำไม
เออ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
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 FC เหรอวะ
FC ว่ะขอลายเซ็นว่ะ มึงก็เซ็นให้มันไปจะได้จบจบดึกขนาดนี้แล้วบ้ามาขอลายเซ็นอะไรตอนนี้
เอ้าแล้วมาอะไรวะ นี่ครับ ครับนี่ครับ
เอองั้น โอ้ถ่ายรูปอีก
ฮะ ถ่ายรูปอีกเหรอไว้เตย
ลายเซ็นไม่พอเอามึงถ่ายให้เขาดิจะได้จบจบ อ่ะ
เอาโอเคเตยมาถ่ายรูปกันเอามาครับมาครับ
อ่ะ อ่ะ
โอเคโอเค
หนึ่ง
เดี๋ยวโอเคฮะพร้อมนะ
หนึ่งสองสาม
ครับ
เฮ้ยอะไรวะขอเยอะเกินไปละ
ขอถ่ายคลิปด้วยเหรอวะ
เออต่อ เออเวลานี้มันไม่น่าจะสะดวกเนาะ
เออมันดึกดึกแล้วอะน้อง
เออกลับบ้านดีกว่าเนาะเนี่ยมันมืดมากแล้ว
มันมืดมากแล้วนะฮะ
โอ้ยไม่ได้เลยเข้าไม่ได้เลยนะ
โอ้ อย่าเลยดีกว่าครับ ไม่ดีกว่าครับ
คือมันดึกแล้วไปกลับบ้านดีกว่าเนาะกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรยี่ทำไมไม่ห้ามอ่ะเอ้าเอ้ยน้องกลับบ้านดีกว่าน้อง
เฮ้ยเอ้า เฮ้ย เอ้า
เอ้ยทำไม
เฮ้ยน้อง
เข้ามาลื้ออะไรขนาดนี้
เฮ้ยน้องน้องน้องกลับบ้านดีกว่าน้องน้องครับ
เฮ้ยน้องหยุดหยุดหยุดน้อง น้องมันไม่ใช่น้องน้องมันไม่
น้องน้องน้อง เอ้าเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาเล่นมั่วแล้วอะไรวะ
อะไรไว้เตย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้โห แล้วมันเป็นใครมาจากไหนวะเนี่ยแล้วน่ากลัวด้วย
แล้วใส่ชุดตัวตลกมาบ้าไปแล้วอะไรวะ
เออแล้วบอกเป็น FC
เออนี่มันมาป่วนบ้านเราชัดๆเลยอะไรวะเฮ้ยน้องมัน
เฮ้ยพอแล้วมัน
เฮ้ยบ้าหรือออกมามันเยอะไปแล้วน้องมัน
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยตาย
อะไรวะเอ้าเฮ้ย
น้องไม่
เฮ้ยกูว่า
น้องไม่เอาน้องน้องพอแล้ว
หรือว่าจะโทรแจ้งตำรวจเลยเตย
เฮ้ย
ฮะเอ้า
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง ไอ้น้องมึงโทรดิมึงโทรดิน้องอย่าน้องไม่ได้น้องมันไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องหนีดิหนีหนีเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ
เป็นอะไรอ่ะ
อะไรวะวิ่งตามขึ้นมาอยู่ๆก็ล้มไปเอง
เอ้า
เฮ้ย
นั่นเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นอะไรอะน้อง เฮ้ยเจ็บขาอะไรวะ หรือว่าขาเขาหักวะ
ขาพี่ก่อ
เอองั้นไปโรงพยาบาลไหมน้องไปโรงพยาบาลกัน ไม่ไปโรงพยาบาลด้วยเอาอย่างนั้นกลับ
แล้วจะเอาไงอ่ะ พากลับบ้านไป
กลับบ้านปะกลับบ้าน
เอ้า
ไม่เดี๋ยวพี่ไปส่งก็ได้ปะ อ้าว
เอ้า
ปวดขาวะ
โอ้โหซอมบี้เหรอวะ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปส่งไง อ้าว
แล้วจะเอาไงอ่ะ
หน้าดีปวด เออ เอาไงดีวะ
ใช้มันพักที่นี่เหรอ
เออน้อง พี่ว่า จะดีเหรอวะ มันดึกมากเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะเอ้า เฮ้ยน้องพี่ยังไม่ได้อนุญาตเลยน้อง น้อง เฮ้ยอะไรวะ
ใจมันอยู่ที่นี่เหรอ
มึงดูก่อนเนี่ยหลับไปแล้วเนี่ย
เอ้าอะไรของมันวะ
อะไรวะ
แล้วบอกเป็น FC
อะไรวะหลับไปแล้วอยู่ๆก็หลับเลยมาถึงหลับเลย เอาไงอ่ะปลุกก็
น่าดิวะ
น้อง โอ้โห
เหลือทิ้งไว้อย่างเงี้ย
สนิทเลย
แล้วบอกเป็น FC อะไรเข้ามาขนาดเนี้ย
เออแล้วมาป่วนดูดิแล้วโอ้โห กลัวอย่างก็ปล่อยไว้แล้วกันเดี๋ยวค่อยลงมาดูดึกๆแล้วกัน
เออตั้งกล้องไว้ด้วยอย่าลืม
เออ เฮ้ย ไอ้น้องตื่นตื่น
อะไร
เสียงอะไรไม่รู้ข้างล่างอะ
เฮ้ยไอ้น้องนั่นเหรอวะ
ลงไปดูดิเออเร็วๆ
เฮ้ยไอ้น้องตัวตลกนั้นมันร้องทำไมวะ เฮ้ย
ลงไปดูนี่เร็วๆเป็นอะไรวะ
เฮ้ยน้อง
ไหนอยู่ไหนเฮ้ย
เอ้า เป็นอะไร
เฮ้ย เป็นอะไรอะ
ผีอะไรวะ
ผีอะไรของมันวะ
หน้าดิวะ
บ้าไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยน้องเป็นอะไรน้องน้องเฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้อง น้อง น้อง โอ๊ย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 เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรเลย
อะไรวะ
ไร
เมื่อกี้เหมือนมีคนดึงผมกูเลยอะ
เอ้าแล้วใครดึงไม่เห็นมีใครเลยนะ
เออเฮ้ย อะไรวะ
แล้วมันเห็นผีอะไรของมันวะ
หรือว่ามันจะเจอผีวะ
มนุษย์ล่องหนปะ
ใช่หรอ
ที่เราสั่งซื้ออะ
หรือว่ามันโดนเล่นงานแล้วเฮ้ยนี่ไงมันลืมของไว้อีก
เสื้อโทรศัพท์
เฮ้ย
โอ้โห
ไงดีวะ
เอาไงอ่ะ
ว่าเดี๋ยวเอาไปวางไว้ข้างหน้าบ้านแล้วกันเดี๋ยวมันก็กลับมาเอาแหละ